ก็สวัสดีทุกท่านและทุกคน วันนี้กับผมเกม Radball 4 กันอีกเช่นเคย ไม่เย่ละขี้เกียจเย่ละเย่จนปากแหกมาแล้ว งั้นไม่เสียเวลาเราก็จะไปกันเลยดีกว่านะ ก่อนที่กดไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจผมด้วยแหละ งั้น เราเข้าสู่ด่านดวงจันทร์กันดีกว่านะฮะ เราของเราไม่เป็นสี่เหลี่ยมเพราะเราเป็นวงกลมเอ พวกมันมาบุกยังดวงจันทร์ และมาเปลี่ยนดวงจันทร์ให้กลายเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ได้การแล้ว นั่น นั่นอีกแล้ว โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เอา ไม่เอาโลกแม่ก็เอาดวงจันทร์เนาะ เฮ้ย อุ้ย มีไฟฟ้าสถิตด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงโน้มถ่วงที่นี่ค่อนข้างต่ำแฮะ อะไรเอ่ย อ้าว อ๋อ คือ checkpoint นะฮะ อุ้ย แรงโน้มถ่วงที่นี่มันต่ำต่ำ เฮ้ย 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 อ๋อ มีอะไรให้เก็บตรงนี้ด้วยแฮะ ชึบ เนี่ย เรียบร้อย โดดอีกครั้ง นี่แน่ เอ้ย อย่า ฮึบ เรียบร้อย โอ้ย แรงโน้มถ่วงมันต่ำจังเลยฮะ ไอ้พวกเหลี่ยม เกี้ยวคางโง่เหรอ ชากระเจ้าอีก ไอ้พวกเหลี่ยมเผด็จการ อ้าว ว้าว โอ้ มันเอาผมแล้ว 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 นี่แน่ เรียบร้อย ตายง่ายจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย
A few moments later.
โอ้ มันมีรถเข็นนี่นะฮะ ชึบ ตรงนี้ง่ายๆ โอ้ ไม่ง่ายแหละ เฮ้ย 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 กดไม่ทัน เราต้องอย่าเบรกเป็นอันขาดนะฮะทุกคน เพียงเราเบรกแค่นิดเดียวคือเราไปเลยทันที เฮ้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แจ๋ว โอ้โหมาเป็นขั้นบันไดเลยพี่ชาย เทคโนโลยีพวกนี้มันล้ำสมัยจังเลยฮะเราต้องเดินตรงนี้นะ ฮึบ เอาเฮ้ย เกือบตาย นี่แน่ โอเค เก็บดาวให้หมดก่อนที่จะไปกัน Let's go เดินทางกันต่อ เฮ้ยเกือบก็จะเกือบอีกแล้วโอ้โห คือมันมีเจ้านี่ผมนึกว่าให้ตกเฉยๆ โอเค ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบคิดอีกแล้วไปไงอ่ะอ๋อนั่นไงเจอแล้ว เอาตกเฉยแรงโน้มถ่วงไม่มีนะฮะ เรียบร้อย ผ่านแล้ว เฮ้ยนี่ด่านที่อันนี้ด่านอะไรเนี่ยเอ้าเนี่ยเฮ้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 ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว มันคือด่านอะไรเอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้ใช่ผมไม่เก็บดาวแล้วตอนนี้ ไม่สนเก็บดาวแล้วฮะ เอา
A few moments later.
ผ่านแล้ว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  ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้ยผ่านสักทีก็จะผ่าน อ๋อมันยิงได้2 ครั้งเหรอเจ้านี่ โอ้โหเมื่อกี้อาจารย์อะไรไม่รู้อย่างยากเลยครับ ก็จะผ่านมาได้นั้น ตก หัวใจก็เหลือแค่นิดเดียว หัวใจเดียวนะฮะจะตายแล้ว ไม่พนามือสักคน โดด ยิงแล้ว ตาย อะไรเนี่ย อ๋อเวลา Let's go โหมีเวลาด้วยเหรอ โอ้โห กดดันให้ตรงนี้กดดันมากกดดัน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โหตรงนี้ มีอีกตัวนะฮะ โดด โดดเค ไปไปไป สปีดแล้วเนี่ย ผ่านโห แจ๋ว เดี๋ยว โอเค มาแล้วด่านที่53โอ้โห โดด ยัย นี่แน่ เล็งยากเลย เล็งยากมาก แต่ก็ไม่ขนามือ นี่ โอ้ย ชึบ พวกนี้ ตายซะ ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ผมเกือบตกนะฮะ มากันที่ด้านเดิม โดด โอเค รอบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ฮะ อ๋อ โดด เรียบร้อย โอ้โหต้องมีขากลับด้วยนะฮะ โห เป็นอะไรที่ กดดันมากๆแชบ เฮ้ยโอเค exit เอา
A few moments later.
วิ ฮ่าฮ่า กลับมาแล้วนะฮะ รอไปค่อนข้างนานนิดหน่อยนะฮะ ยิงแล้ว นี่ ชึบ ครั้งนี้เราไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยชอบเลย เฮ้ย ทำไมนะ ตัดกำลังไฟฟ้าเอ้ยทำพัดลมเป็นไรเนี่ย เออ bro มาแล้ว ปั๊บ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  ไปแล้วโอเค เรียบร้อย นี่คือต้องโดดใช่ไหม วิวโหผ่านแล้วฮะ โหดวงจันทร์เหลี่ยมฮะมันอย่างกับดวงจันทร์ในไมน์คราฟเลย อุ้ย วิ วิไปเลยยาวๆไป ถ้าได้ยินเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ผมกำลัง ลมช่วงนี้อากาศเมืองไทยร้อนมาก ร้อนมากเลย โอ้ยพัดลมเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ แรงโน้มถ่วงกลับด้านนะฮะ ไป อันนี้อะไร อ๋อ ผมเก็ตแล้วอ๋อไม่ปิดกระแสไฟฟ้าตรงนั้นนะสินะ ได้เลย ชึบ ต้องโดดใช่ไหม โดด เฮ้ยเกือบโอ้โหเกือบแล้วฮะ เกือบไม่ได้ดาว กำลังนั่นเลยกำลังเพลินกับการกระโดด ชิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบครับเกือบ มัน ผ่านแล้วโหหลังๆเริ่มง่ายนะฮะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ชายโอ้โหพี่ชายอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะตั้งตัวตั้งสติเลย ชึบโดด ชึบโดด มาเด้ เผลอโดดก่อนอีกแล้วฮะโอ้โห ยึบโอเค ตอนนี้ชีวิตเราเริ่มเหลือน้อยแล้ว โดด โดด ตายแล้วสม ด่านนี้กดดันมากฮะ คือแบบตกคือตกเลยนะเนี่ย แบบโอ้โห โดดเลย <gasps> อ้าว หัวใจก็เหลือ2นะฮะ เป็น EP นี้เป็น EP ที่ตายเยอะสุดแล้วแบบ ตายแบบโคตรเยอะเลยอะแบบค่อนข้างเยอะเลย พูดกับใครวะ พูดคนเดียวเรามาบทคนเดียว อ๋อ เฮ้ย พี่โฮผ่านแล้ว เย่ผ่านแล้ว ด่านที่59เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดมาก็อะไรเนี่ย No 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 จะไม่ให้ทางตั้งตัวเลย ไปครับ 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 เออ เออ โอ้ ตายอีกแล้ว อีก18 นาทีเดี๋ยวกลับมาฮะ
A few moments later.
มาครับ กลับมา ยังไม่เริ่มก็จะตายแล้ว ไม่เป็นไรฮะ คงไว้ซึ่งความมีชีวิตรอด น่าจะไม่โดน ไม่โดน ผมเสียวตายมากตอนนี้ ถ้าตายขึ้นมานี่ไม่ดีแน่เลย อันนี้ตายแน่นอนฮะ จะตายนะ ชึบ โอเค โอเค ได้อยู่ฮะ หัวใจเดียวหัวใจสุดท้ายของเรา ถ้าผมไม่ได้เปิดไมค์อันนี้ <gasps> เก่งมากตอนนี้ วิโอบอสแล้ว วิ ผ่านแล้ว โอ้โห เอาหัวใจเดียวๆไปสู้กับ เฮ้ย ไอ้นี่มันทำเหมือนตัวแรกเลยวะ อันนี้แน่ เฮล เอิบ ไอ้นี่มันโรคจิตมันใส่แว่น อะไรเนี่ย ว้าว ว้าว มันบีบบังคับ 1-1ไม่เป็นหรอกครับ เฮ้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  พี่ชายไม่ตลกนะครับ เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย อย่าครับอย่า ไม่ตลก ไม่ตลกนะฮะ ไม่ตลก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเวอ หน้าอย่าเวอครับ เฮ้ยเรามีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ต้องใช้สมาธินะฮะ <gasps> อย่าเบรกอย่างนี้ดิ อย่าเบรกอย่างนี้ ยิ้มแล้วครับ มันมาแล้วมันมาโอ้ยมันเหมือนนินจาเลยอะทำวิธีเดิมดีกว่านะครับ โอ้ย เสกใครเสก เฮ้ยข้าเรียนรู้จากนินจามาแล้วล่ะ วิธีนี้มันไม่ได้ผลหรอกหรือเปล่านินจามัน อ๋อไอตัวแรกนินจาไม่ทำอย่างนี้ เสกใครมาอีกเนาะ ตัวไหนวะ นั่นตัวแรกอุ้ยอุ้ยอย่าทับ นี่เรียบร้อยนะฮะ เย้ตอนนี้เจ้าเหรียญบอกจากดาวหมดแล้วเย้โอ้ย happy ดาวของเราจะกลับมาเป็นวงกลมไหม กลับมาวงกลมแล้วเย้ happy จังเลย โอ้โหก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะด่านกับด่านที่4หรือด่านที่5นะฮะไม่รู้เป็นไร ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนที่จะไปใครที่ยังไม่เข้า Discord เข้ากันได้นะฮะมาคุยด้วยกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปบ๊ายบายลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ไม่ทำไมวะ